เป็นสาวจนเฒ่าบ่มีไผเอาเป็นเมีย มีบ่าวสำน้อยมาเฟีย มาหาแล้วก็ไป มักไผกะลุย บ่มีคนจริงใจ เกิดดนจนว่าเลยไว ผู้ใดกระทวงว่าเท่าตีแตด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 
เสียงอีหยังตีแตดตีแตดของมึง
เซ็กโซโฟน
เสียงเขาบอกขี่ไล่ปานนีดอกอีปอบ ห้องเพลงใหม่เนี้ย
เอากูเกิดยุคนั้นกูก็ร้องเพลงนี้ต่ออีนี
อุ้ยห้อง่เพลงแต่เถ่าๆเอาไหมเอาไหมเพลงใหม่ๆน่ะ
เอาเพลงสมัยใหม่กูก็ร้องได้เบิดชูเพลง
เออเปิดอันนี้เพลงน้ำงานบัตรงานอย่างเข้าห้องตื่นๆน่ะ
ได้กับอายอายมักสีทามาไอสีทามาสีทามาทาแมวสีกับน้องสีจนดากแล้วจนเป็นแปวเป็นฝีเป็นน้อง
เออ
ยันแต่โคยอายบ่ยาวคือโคยเพิ่นโคยอายนั่นนะโคยอายนั่นนะเป็นตาขาวปุยลุยเป็นตามีขี้ตะลุยสีขาวแทละนะ ละนะโอ้ยสีขาวแทละนะ
อีปอบห้องทั่วแดนคอยขี้ตะลุยตะลุยอยู่
เดี๋ยวหัวกูหลุด
มึงก็บ่ติดกีบ
หยับมาพี่เร็วๆหยับมามองกลางให้พวกพี่น้องได้เห็นเร็วๆ
ห้องเพลงให้มันทันสมัยเน่ให้มันเคลื่อน อีหลานกูเล่นนะอันในตอกตอกนะ
เดี๋ยวเอ้ยเรามากคือจะเอามาให้กูนี่แหละอีนี่ <laughs> แม่นี่หลีละกูยังว่าก่อนกูสวดลวด ขอบคุณพี่สาวค่ะขอบคุณค่ะค่ะ ขอเพลงอย่างคะโอ้เอาจกนุ่มเดี๋ยว <laughs> ค่ะ ค่ะเหรียญเดียวไม่เป็นไรค่ะดีกว่าว่าให้ค่ะ
ได้หาเหรียญเด้อกลัว
กูได้เหรียญเดียว
ได้5 บาทคือกัน
ก็เอาเปรียบกูแท้ อันไปบอกกันทางหลังก่อนไป
ห้องเพลงไก่ห้องไงมันคือหมูคือพวกได้ตอกตอกมึงก็ได้ยินบ่
เพลงอย่างอีก
ได้ตอกตอกนะมะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เออ
ติ๊กตอกหลานมึงเล่นบ่
เออร้านกูเล่นย่ำกับกูเว้นมันเล่นดีดี
มีสมาธิเนี่ยได้เงินแล้วก็ได้
มันลิปซิงดีดี
เพลงในติ๊กตอกดิ
เอ
กูร้องได้คือกัน
อจักหน่อยแน่พี่
มีแฟนสู้สู้สู้อะสู้สู้สู้
ว้าย เอาอันใหม่กว่านี้
อะแล้วมึงจะฟังเพลงนี้
อันไหน
คิมมี่ลิจึดมาสูงกุ้งดุยสลมุยลุยตุย
เช้า เพลงโอ้ยเอาเศร้าเศร้าเศร้า
ออกมาบัดนี้มันเถ่าแล้วเนาะหญิงเข้าบัดนี้
เออธรรมดาละสังขารเฮานะ
มึงเบิ่งการแต่งเนื้อแต่งตัวกูดูอีอันนี
อาศัย้หมุนเนี่ยกูเบิ่งแน่บุ้ยบ่เถ่าซะเลยเนาะ
บอละ
พุ่น
อันเงินเดือน700สิมาจ้างกูเถ่ากูบ่เถ่าเด้อค่ะ
อุ้ยใส่ พุ่นเซฟเป็นเซฟใส่หอดส่งนิบใน
คนรวยเฮ็ดหยังบ่น่าเกลียดดอก เออซื้อกะหรี่เถ่าจะมึงไปถิ่มมือไหนก็ได้
ปาดคือว่าไงที่อีหากินซีนมึง
ก็เว่าไงล่ะเนาะ
มึงรวยมาจะใส่ก่อนให้กูถามเลยดู
โอ้ยลูกสาวไปทำงานอยู่เมืองนอกก็เลยได้ผัวเมืองนอก
อยู่เมืองนอกประเทศใดล่ะ
เออได้ผัวประเทศจีน
ประเทศจีน
เออรวยหลายส่งเงินมาให้ใส่เดือนละล้านพอดีอีนี่
ปะนั่นตี มึงไปอยู่จักเดือน
กูไปอยู่ลูกสาวกูได้4 เดือนแล้วอีนี่
เอามึงเว่าจีนได้บ่
โอ้ก็พอไล่ก็พอไล่
ก็พอไล่ว่าสัตว์บ่า
ลูกสาวสองให้
เออ ลูกสาวมึงน่ะผู้ในหรือผู้น้อยสอนมึงน่ะ
คงเล็กคงเล็ก
คนเล็กชื่ออะไรลูกสาวมึง
ชื่ออีกาตูง
อีการ์ตูน อุ้ยมันสอนมึงตี
เออมาสอนกูพูดจริง
เอาคันมึงเว่าจีนได้มึงต้องนับ1 ฮอด 10ได้
1 ถึง 10
เอามึงลองเบิ้ง
สบายมากมาก
เอออ่ะลองสิ
เจ๊กหนอฟาซีโง่ลักขี้ก่วยเกี้ยวจับ
มีหอดก๋วยจับพี่น้อง
เกี้ยวจับไปว่า90
ตี ปาดเป็นตะมวนแต่อีนี่
มวนจังได
เอาเล่นเกมบ่
เกมอะไร
กูว่าไทยมึงว่าจีน
เอาให้มึงพวกไทยกูเป็นคนจริง
เออนับเลขดีละ
เอาได้ไล่ไล่ไล่
เออ อันหนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่ง
เจ๊ก
อุ้ยเจ็กเนาะ หนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
ปัดนะเจ็กเจ็กเจ็ก อ่ะตั้งสติเด้อ
เออ
หนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่งสี่หนึ่ง
เจ๊กสี่เจ๊ก
ไป มีหอดเจ๊กสี่เจ๊ก
เออภาษาจีน
ดี
เออ
เอาไหมหนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
หนึ่งสี่หนึ่ง
เจ๊กสี่เจ๊ก
หนึ่งสี่หนึ่งสิบสิบสิบ
เจ๊กสี่เจ๊กจับจับจับ
อุ้ยตะขี้เดียดเทภาษาจีน
ตอนนี้รวยมาก
เออ
ไม่รู้จะไปทำอะไรก็เลยไปเปิดร้านทองอยู่ที่เยาวราช
อยู่เยาวราช
เออครับ เอาไปเหี่ยวเตี๋ย <laughs> มาเป็นเอาเงินมา
เปิดร้านทองเยาวราช
เออ
ร้านมึงมีมึงเปิดร้านทองนี่มึงมีแบบว่า มึงมีคนเอียงเขาเอิญนั่น location เอียงร้านลักษณะร้านนะ
โอ้ยร้านอัวจำง่ายๆ มีสัญลักษณ์จำง่ายๆ
อันมันมีแบบไหน
ด้านซ้ายจะเป็นพญามังกร
เออ
ด้านขวาจะเป็นพญาหงส์ตรงกลางจะมีตัวเหี้ยแลบลิ้นออกมา
อืม เอาคือสิเป็นตัวเฮีย
เอาไว้ตวักลูกค้าเข้าร้าน
อุ้ย แล้วร้านทองมึงซื้อหยัง
ร้านรั้วเหรอ
อืม
ร้านอัวชื่อว่าร้านหลี่เกี่ยวหัว
หลี่เกี่ยวหวดหลี่เกี่ยวหวดลวดเกี่ยวหี
เฮ้ย
อุ้ยตะขี้เดียดซื้อมาเอียงก็เป็นจังสั้น
อย่าไปแปลกับชีภาษาไทยกับภาษาจีนมันไม่เหมือนกัน
อุ้ยซื้อร้านตะขี้เดียดแล้วถ้ากูไปนี่มันไปบ่ถึกสามารถไปถามร้านใดได้บ่
มังติกะร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เออ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นพี่น้องกับมึงติ
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน ร้านมันซื้อหยังร้านก๋วยเตี๋ยวอัน
ชื่อว่าร้านเฮียตึงปี
ร้านเฮียตึงปีเฮียตึงปีหีตึงเปีย
โอ๊ย
อุ้ยตะขี
อย่าไปแป๊กอับสิ <laughs> มันเป็นตาขี้เลียด
เดียดอีดีล่ะอู้
เอาเศร้าเศร้ากูเมื่อย
เออ
เอาสวัสดีมาสวัสดีพี่น้องใกล้ๆกูเร็วเอาสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสปูสุคนเด้อค่ะ
เออ
ปาดบ่ยานโควิดตี <laughs> บ่ต้องไปย่านดอกค่ะโควิดให้โควิดมันย่านเฮากับพี่น้องบัดนี้ขอความกรุณาพี่น้องเด้อมาเบิ่งหมอลองหมอลำมือนี้
อืม
งดจับมือหมอลำ
เป็นเออ
งดหอมแก้มหมอลำแต่ว่าเอาเงินได้อยู่
เออแมน ว่ามันก็จับมือคือเก่าตัว
<laughs> บอกเงินนี่บ่รังเกียจ
เตี้ย
มื้อนี้พี่น้องพิเศษมาเบิ่งลำเลืองต่อก่อนจากศิษย์อีสานอวยพรให้เพิ่นบ่
เออ อืม เอออวยพรเนี่ยอีนี่
ค่ะอวยพรให้พี่น้องเด้อพี่น้องเด
เออ้
อที่มาเบิ่งหมอลำศิษย์อีสานในมื้อนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ถึกหวยสุงวดสุงวด
แมน เออ เออ
งวดนี้จัดไปเลยพี่น้อง81
เออบอกแล้ว81 นี่
คันบ่ออกงวดนี้ก็ออกงวดหน้า
งวดหน้าบ่ออกดิ
ไปซื้องวดถัดไป
เออจากนี้มันต้องออก
เพราะว่าเลขตัวนี้15 ปีมันออกเที่ยนึง
เออ
ปิ้วมื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งหมอลำศิษย์อีสานที่ได้พบกับลำเรื่องต่อก่อนเรื่องผาแดงนางไอในทำนองกาฬสินธุ์สารคาม
เออ มึงล่ำเป็นบอกกาฬสินธุ์สารคาม
โอ้ ยกูมักขึ้นอย่างนี่แม่ยายพี่สมัยเพชรล่มโชย
ล่มโชย
ล่มโชย
ใส่มึงลองแอปเปิลสิ
อันยังแอปเปิล
อันจักน้อยไหม
แซมเปิลอีควาย
เออนั่นละ
เอาแค้นมาดูสิลำแม่ยายพี่สมัยให้เพื่อนฟัง
เออ
ละแนมเห็นหน้าหน้าไทย
มันบ่แม่นเด้นี่
มันก็เป็นขี้พญาวีรพงษ์
เอาอันนี้ละ
ละแนมเห็นหน้าหน้าไทย หัวใจห่วง น้องหัวหน้า เสียงคือบ่พ่อเราเนี่ยล่ะ
มันคือหมาหาวแท้
คือจังเจอกันมาบุญพลา
ว้าย มันคือหมาที่สวบฉี่แท้อีปอบ
ทำนองนี่ไหมไว้มานั่งสะกอนถามมูถามพวกสะกอน
เออเศร้าเศร้าอุ้ยแหงปวดขามาแต่กวางแต่ไกล
ให้กูถามข้าวถามข้าวมึงละเอียดนี่
ถามจังไดอีหากินซีนมึง
อันเลี้ยงไห้เลี้ยงหน้ามึงเป็นจังไหนสู้มือนี่กูถามมึงแน
อุ่้ยบ่ต้องห่วงเลย
ไปเอาเงินกับผัวก่อน
มึงได้ผู้เดียวบ่
เอาได้สองคน
อ้าวกู กูก็ได้ขอบคุณค่ะที่รัก
ที่รักได้หึง เอาจงไปยังใบดึงนั่นน่ะ คือว่าไงเบิดโลด
เอาไปซื้อเบียร์
นัดมูนัดพวกปันไดสิมาผู้น่ะหญิงว่าทิมาร้องสารพัดน้ำกันนี่ล่ะ
เออคิดฮอด
เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยหลวงฝากใจตาพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรับประกันเฝ้าอย่าคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตร เชี่ยเนี่ยนุชวิลาวันบอกมึงว่า
นุดจังไหนอีหามึงเอ้ย
มากูจะพาไปหาหมูหาปวก
โดนลาย ไปพักกูไปในอีนี้
เอา อีนี่
เป็นไผล่ะ
เอา อีนี่มึงจำกูได้ป่ะนี่
จำได้เป็นยังกูที่จำบ่ได้
เอามึงว่าผู้ใดเอา
จากแม่มึงแล้ว
เอา อีอ้วนแม่อีอ้วนแม่หมูมึงแหม่
เอาอีวันตี
เอา
หัวหน่อยเถอะ
มันพ่อกูมันก็บอกดีใจตั้งเม็ดแน่
หัวยังหลายแถบบ่ได้สอนคนปานนาน
หัวน้อยเดียว
เอาปาด
เอาอีอ้วน
อีอ้วนนี่
มึงมาน้ำไผ่นี่
มาน้ำหมูอีบัลลี
เอา
สุดจำกูบ่ได้ตีสู
เห็นบ่
โอ้ย
เอามันกินนิสิตจีนน่ะ
แก้ม แก้ม
อีห่านี่
แก้มยังไม่คือแดงดีแท้
กูเท่าหลายปีนี่
อีบอลลี่กะหรี่เถ่าดิ
กะหรี่เก่า
กะหรี่เก่าที่อันยวนแถวสำเพ็งน่ะ
ดี
เออ
หมูเก่าหมูเก่า
มันหนีโควิดมา
อุ้ย กูเห็นหมูยังซี่ล่ะกูละคิดเห็นตะกี้บอลลี่
เป็นอย่างไรอีคิดเห็นหยัง
อดีตการเฮาเด้
เออกูจำได้อยู่
เออ
อดีตการเขานี่
เขาไปเห็นอย่างนี้ฮือ
เขาไปร้องเพลงไหมอีนี่
เขาไปร้องเพลงประกวดกันตะกี้กูได้ที่หนึ่งอีนี่ได้ที่สองมึงได้ที่สามอีร้องมาถือขี้มูมันอีแกม
เมียนตัว แม่ ร้องให้พระยางหนีเบิดพระฟังดีๆนะ
โอ้ยกะสิวาคางอีปอบทางมึง
เอาก็มาถือขี้หรือแหม่
อุ้ยคันมึงเก่งจริงมึงพิสูจน์มือนี้เลยให้พี่น้องเห็นนี่
อ้าวร้องกับกูพุละทอนเลยค่ะ
แน่นอนค่ะกูบ่เคยยอมคนถ้ากูแพ้คนกูไข่โลด
เอาเมียนแล้ว
เอาเสียงสูงๆไปเลย
แน่นอนเอาผู้ใด
เอาของสอนเพชร
อ่ะมา
โอเค สอนเพจจังหวัดสุพรรณ
กูจำได้บ่เนาะสอนเพชร
กูอยู่นี่กู
มา
คนละ
อยู่นี่
อีบลีมอยู่ใส
ท่อน
กูอยู่นี่
กูที่สาม
กูที่สี่
กูที่สอง
เอาดนตรี
มึง
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจนต่างดิ้นรนหามา
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องที่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งาน
ว้าย
อีนี่กูว่ามัน
เขาให้ร้องสอนเพชรมึงมาชี้ตามแท้
ต้องเพิ่ม
น้ำส้มน้ำส้ม
น้ำซุปอ๋อเดี๋ยวแบ่งกันกินก็คักว่า
เออ
หนูน้ำเนตจ้า
เอาได้อยู่
เปิ้ลก็จะมากูเสียงแหบที่เนาะ
เพิ่นเลยเอาน้ำส้มมาให้เพิ่นว่าเขาเสียงจาง
เอา
สกิดว่ากินตัวอีฉันกิ่วกุยวะตี
บ่อยากคือสู
มึงก็ได้น้ำองุ่น
กูย่างมากกูคือบ่ได้ติ๊กกูสู
โอ้ยกูว่ามันบ่ได้มึงเพิ่มอีกขี้นึงเนี่ย
เอานั่น
เอาอีกขี้หนึ่งบุตร
เออตำโพดว่า
เอาเพิ่มอีกขี้หนึ่งสอาจารย์
อีกทีหนึ่ง
เออ
โอ้ยมึงก็ตั้งใจร้องนะอีห่ามึง
เอากูก็ตั้งใจลองอยู่นี่แหละแต่ว่าตุ่มหูมึงหลุดอีปอบ
เอาอีกขี้หนึ่ง
เออ
บ้านยามึงก็คักมึงอายยามึงบ่
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจนต่างดิ้นรนหามา
เธอได้งานเด่น เป็นนักร้องที่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งาน
โอ้ย
อีกแล้ว
ขยังต่ำอยู่
มันต้องเพิ่มอีกขี้แล้วกูว่ามันต่ำอยู่ไหม
บ่ได้วะบ่ได้กูว่าบ่ได้แล้ว
เอาอีกขี้พุ่นดิ
อีกขี้นึง
เอาจากสองสักอย่างล่ะ
เออสองเพิ่มไปเลยสองขี้กูว่ากูได้
แม่มึงมาเนี่ย
กูจะได้เมียขี่นักร้องอยู่นะหมู่นี้
อีห่ามึงอย่าขึ้นสูงหลาย
แห้งปวดฉี่
เอา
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 อีกขี้ดิ
อาจารย์
เออ
เอาอีกสองอาจารย์
ตั้งใจ เออ
แม่มึง สูงสูงด้วยอีบอลลี่
ตายกูมาเนี่ย
ซอยกูเนี่ยเด้ออี
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจนต่างดิ้นรนหามา ผ่านแล้ว
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องที่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งาน
โอ้ย
กูว่าบ่ได้เลยล่ะ
อีห่าจนกูเศร้า
สู่
ดนตรีมาได้ติ
เถ่า
บ่กูบ่ได้เนื้อ
โอ้ย ละลอกกูร้อง
มันบ่ได้เนี่ยว่ะเอาอันใหม่มา
ห่านี่
อันไม่หยัง
แต่กี้เขาเห็นอย่างอีกนะเฮ้ยอีกนี้
อุ้ยเขาไปร้องสารพันยาตัว
ออกสารพันยา
ตั้งแต่กี้เป็นบุญเข่าพรรษาออกพรรษาหมู่เฮาเป็นผู้นำทีมงาน
เอออีดีสาร
ว่าบ่ล่ะ
ว่าตัวอยากว่าล่ะเนาะ
ที่ว่าเฮาได้ถ้วยนะ
ถ้วยเอ็ดโลนะบ่
เออ
ถ้วยกาไก่นี่แหละ
บอ
โอ้ย แต่สิเขามาอ้าง
เลี้ยงกูอยู่นี่เด้อสัว
เอาอยู่ใส่น้อมันนี่กูเอา
อยู่หม่องเก้านั่นแหละ
เอา เอา
เอานางนาง
เออนาง
เอา
อะไรไปเอานางนางเอาพร้อมไป
พร้อม
เอาก่อนที่เอานั่งดีๆอย่านั่งย่องย่อ
เป็นยัง
ข้าเจ้าเหลียวเขามาเสียนหอมแบง
เอา กูลืมกูยังไม่ได้แตบ
บ่แม่นหอมแบงมันเหม็นแบงแล้ว
เสียงหัวอีปอบ
กราบสวัสดีคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
เป็นหยังอ่ะ
เอาดัดจริต
ปาดดัจจริต เสียงอหย่างนี้คือ
เอาพนักงานพรีเซนเตอร์เก่า
พรีเซนเตอร์คอเซนเตอร์ อ่ะ
พรีเซนเตอร์
ไม่ทำการบ้านเลย
คอเซนเตอร์เก่า
คอเซนเตอร์เก่า พนักงานโรตัส sample ดู
sample ตี
เอออยากฟัง
อยากฟังบอ
เออ
ดนตรีมาดู
คือ
บริการตู้เติมเงินสวัสดีค่ะกรุณาหยอดเหรียญกรุณากดเลขมาที่ท่านชอบหากถูกต้องกดยืนยัน sorry เรานำวอซุงบนุยสรุยตุยผลิตเพรดวอด
มาคือแท้
โอ้ย
กะสิถึกใจโพดอีปอบ
กูมัก
หัวพินลิน
เอาข่าวเรื่อง
เอาทอ
อ่ะเร็ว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 
กราบสวัสดีคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านดิฉันคณะสารพันมาจากบ้านกกอก มื้อนี้สิมาลองสารพันเชิญรับชมรับฟังได้นะบัดนี้
สวัสดี
ขี่กระเทอ
กะข้ามออกกันอีปอบ
กูบอกแล้วอย่าเอาเบียร์ให้กูกิน
มึงเสียสื่อเด้ออยู่นี่เขาแข่งสารพันเด้อ
อยากอายของไอเก๋บ่นั่น
สวัสดีท่านผู้ฟังตาโลกดังมอมอซอ สวัสดีแม่และพ่อมาฟังต่อบทสารพันมาฟังต่อบทสารพัน สารพันบ้านหนองฮีมาวันนี้มาสี่คน สารพันบ้านหนองฮีมาวันนี้มาสี่คนมาวันนี้มาสี่คน
คนที่หนึ่งชื่อสมปอง
คนที่สองชื่อชมงาม
คนที่สามชื่อสมศรี
มาวันนี้มาสี่คนมาวันนี้มาสี่คน
คนที่หนึ่งอยู่ระยอง
คนที่สองอยู่สารคาม
คนที่สามอยู่กระบี่
มาวันนี้มาสี่คนมาวันนี้มาสี่คน
คนที่หนึ่งกินแจ่วบอง
คนที่สองกินข้าวหลาม
คนที่สามกินข้าวกี
มาวันนี้มาสี่คนมา
วัน กูก็ไม่ได้มานะมัว
ว่าหยัง เอ้า
เป็นยังวะดิ
มาสี่คนแม่
สี่คนตัวนี้หนึ่งสองสามสี่
เออ
มาสี่คนจะเป็นสามคนจังไหน
อีห่ากินเมือง
ไม่อยากไอ้ไม่บอกเว้ยอยากไอ้พ่อเขา
ป้าดว่ามันไม่ตีมา มันคือไงแท้
มึงคือ
ดากสมดากสมคือดากอีบีกแท้
ใส่ดีๆหาหัวสินให้เห็น
เออ
โอ้ยโตดความหามึงเอ้ย
โอ้ยเหม็นกุบถีบอยู่
ไอ้เจ้าอาวาสเบิด
ให้กูมาน้ำเนี่ย
ผมมันก็อย่างนะ
เอาอย่างมาน้ำมูติ
เออ
แป๊บนึงกูเอาเงินก่อน
เอา
กูเด้
อีกแล้ว
มาสี่คน
มาไอ้
เฮ้ย
เออฮะแบะฮะแบะฮะแบะ
กูว่ามึงยังมึงคัก
สี่คน
แอะแบะฮะแบะฮะแบะฮะแอะแบะฮะแบะแบะฮะ
โอ้ยเป็นอีหลีนะแม่
มึงว่าภาษาไปยี่ดีเอาแม่มึงแบ่ง
ผู้ใดผู้ใดคือให้ผู้เดียว ยิ้มต้นข้างเดียวเด้อโอ้
อ้าวมักเขาแต่ว่าบอกล้าเว้าซื้อนี่
ปาดคิวแม่
เออเอามาก่อน
มั่นใจนะคะ เซฟเป็นเซฟ
เออ
กูว่าอยู่นี่บ่ได้เขาคัก
อันไปเว่ากันทางหลังไป
ไปว่าทางหลังเด้อ
เออมาแม่แล้ว
กูเริ่มบ่แมนแล้วเอามาแล้วมันทัวเร็วๆอีหยังเออเอามาก่อนอย่าเว้าดูมา
มาสั่งมากาเล่นกับ18มงกุฎเถอะ
เดี๋ยวพระนางหน่อเจ้าทรงกริ้วเอา
ที่นี่
เอ้า
วัฒนธรรมบ้านกูผ่านไปแล้วได้ลองสารพันนะนะ
เอออยู่วันนี้
วัฒนธรรมบ้านมึงมีหยัง
เอาวัฒนธรรมบ้านกูกับสืบสานศิลปะรำภูไทยผ้าแพรวากาฬสินธุ์ละเนาะ
ว้ายผ่าแพรว่าตี
แมนมาสู่สายตาพี่น้องอำนาจเบิง
เอามึงคนกาฬสินธุ์ตี
คนกาฬสินธุ์ตัวเป็นๆนี่แหละค่ะ
กูว่าอยู่มันคือไดโนเสาร์แต่สนอก
เอา ป้าดอีนี่
มีหยังก็ว่า
รำภูไทย
ว้ายกูคือสะอ่อนแท้
เอาสะออนตั้งสี่กูจะรำสู่ฟัง
เออ
เอามึงจะรำสู้กูฟัง
แมนตัว
กูอยากฟังแล้วล่ะ
มันต้องใส่สองคนเด้
เอาสองคน
สองคนมึงกับกู
เอาลูกคู่
ลูกคู่ลูกครอ
เอาคันฉันกูเป็นแดนเซอร์กับอีแจม
เออเขาถามเบิง
เออสู้ฟอนหวาน
มึงสิร้องให้กูคู่
แมนกูขึ้นต้นปุ๊บพอกูขึ้นโอ้ยปุ๊บมึงกะเฮ้ยอย่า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 
ซ้ำเนี่ย
ซ้ำนี่
จัดไปได้เลยค่ะ
อาจารย์
เขาเอิดลูกครูอีหามึง อีหาข้างบน
นิสิตมมสศิลปกรรมศาสตร์ครับ อุ้ยฟอดหวานให้ โอ้ย น้อง ละบ่าวผู้ไทยเอ้ย
ไม่ยัง
มันหอดคิ้วแล้ว
เอาหอดคิ้วแล้วดิ
มึงจะทำตอนเตยราชสีหา
มึงบอกกูเนาะ
อุ้ยเอาไหม
เอาไหมดิเอา
กว่ามึงเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าต่อด่ากูนี่
ดิ
มึงอย่าลืมนะอีหา
เอาทายังม้วนนี่เอา
ให้
กินทะเล เอาไดโนเสาร์ ฟอด
ถอดแว่นตาแล้ว
โอ้ย น้อง ละบ่าวผู้ไทยเอ้ย
เฮ้ยอะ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  เฮ้ยอะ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  เฮ้ยอะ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 
โอ้ยนะ
เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ย
โอ้ย
มึงเข้าใจบ่นี่มึงเข้าใจบ่อีตับ
แม่งอย่างอีก
มึงเด็กเข้าใจรู้เรื่องบ่นี่
เข้าใจยังวะนี่
กูบอกว่าเฮ้ยอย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 ่าว่าเที่ยเดียว
แกมาบอกกูนะ
อู้จะมึงเบิ่งหายมึงเรียกคณะหยัง
ดุริยางค์
เอกหยัง
ว้อย
โอ้ย
อีนี่
เอกว้อย
มึงถิ่มรากเท้าไปนี่
กูให้โอกาสเที่ยสุดท้าย
ป้าจุดว่าหัวโลกหัวหลอน
กูบอกให้เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าว่าเที่ยเดียว
ท่อเนี่ย
ไรบอ
ได้จัดไป
เอา
มึงฟังงูนะอีปอบ
เฮ้ยอย่าว่าเทียเดียว เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าว่าเทียเดียว เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าว่าเทียเดียว ว่าเทียเดียว ว่าเทียเดียวว่าเทียว่า เกือบร้อย
อยู่ว่าปึกกันแมวแต่เพื่อ
เปลือกอย่างอีก
กูบอกเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าว่าเที่ยเดียวมึงว่าเที่ยเดียวอีหยังสิ
เอากูก็ว่าเทียเดียวได้ล่ะ
ผู้ไทยบ่มีจังซี่
มาจากไหนสัตว์อ่ะ
เอามาจากซี่มันนี่กูว่ากูจะแก้ไขปัญหากันน่ะมานี่ มานี่ มานี่มานี่
ปาด คือใส่มือพิสดารแท้
มึงมานี่ มาใกล้ๆกู
อีนี่
มานี่
เฮ็ดจังไหน
เบิ้งสัญญาณขากูไว้มันนี่
ขาเป็นหยัง
พอกูบอกโอ๊ยปื้มประกาศเบิ้งสัญญาณขาเฮ้ยอย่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 า
ซ้ำเนี่ย
ซ้ำนี่
โอ๊ยก็มาบอกกูเนาะ
ลองเบิ้ง
เฮ้ยอย่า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 
ได้บ่มันนี่
ได้ค่ะ
เอาอาจารย์เอาไหม มึงมาอะไรเดี๋ยวมึง
มึงตั้งสติอีปอบ
เอา ล่มบ้าหมูมันเนี่ยเอา โอ้ย นะ ละบา ผู้ไทยเอ้ย
เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่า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 
ฟ้อนมัน
ฟ้อน
ถึงแล้ว
โอ้ยน้อ ละบา ผู้ไทยเอ้ย
เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่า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 
ฟ้อนมันนี่
เฮ้ยอย่า
ฟ้อนฟ้อน
หูจักอยู่เฮ้ยอย่า
ฟ้อนมึงฟ้อน
หูจักอยู่เฮ้ยอย่า
มันบ่แม่นจังสันเด็ดตับมันบ่แม่นจังสัน อีปอบ
เฮ้ย
มันบ่แม่นจังสัน
เฮ้ย
โอ้ยมันบ่แม่นให้มึงฟ้อนแม่
กูหูจักอยู่จะมาสวนกู
โอ้ย
กูเรียน
ฟ้อนฟ้อนงาม
หูจักอยู่เฮ้ย
เขาสิไปขี่โอ้ย
หูจักอยู่อย่ามาสวนกูกูเฮ้ยอ่ะ
โอ้ยมึงบ่แม่นจัง
เฮ้ยอ่ะ
กูจะไม่ขี่
ขี่กระซังกูที่ว่าตามมึงบอก
มันบ่แม่นจัง
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยชา
ไอ้ตายซ้ำ
ตายบ่
ตายแล้วหมูกูเป็นรอยบัดนี้
กูมาอยู่
เอาเฮ็ดจังไดแล้ว แม่มึงเอ้ยเศร้าไปบัดนี้บ่เศร้า บ่เศร้า บ่เอา คือเป็นจังซี่